มาดูครับ <coughs> คิดว่าปลาช่อนจะกินปลาท่องโก๋ไหมครับ กำลังกำลังกำลัง <laughs> จากปลาที่กินเนื้อนะครับ ก็จะกินมังสวิรัติ <laughs> นี่นี่นี่ดูครับดูครับ กำลัง จะจะจ้องจ้องนี่สองพี่น้อง กำลังดู มันจะกินได้ไหม มาแล้วครับมาแล้วครับ กินแล้วกัดแล้วกัดแล้ว ดูดูน้องกัด ดูน้องกัดนะพี่จะกัดด้วยไหมอ่าอ่าพอ พี่ชายมาแล้ว ปลาท่องโก๋นะครับปลาท่องโก๋ ปลาช่อนจะกินปลาท่องโก๋ พยายามกินพยายามกินให้ดูนะครับ ดูช็อตเด็ด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เป็นปลาที่อยู่ธรรมชาตินะครับ เลี้ยง เลี้ยงไว้ให้อาหารประจำอยู่ใต้ถุนบ้านครับ ดู ว่าจะกินไหม มีคนไหนกินบ้างเอาเอาลองดิ มีคนไหนกินทั้งที่หิวนะ แต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆเพราะมันแข็ง เอาดูน้องพยายามกิน พยายามดุนอยู่ไปรวมกันแล้วสี่ตัว น้องน้องดุนแล้ว พี่ดุนต่อ เอาน้องอีกคนนึงมาทำ น้องสนใจ เดี๋ยวก็กินครับเดี๋ยวพอมันนิ่มๆนิ่มๆแล้วเดี๋ยวก็กิน ไม่เหลือครับ เพราะว่าเคยให้กินแล้วเขาจะ พอเรามันนิ่มตอนนี้มันยังแข็งๆอยู่เขาก็เลยยังไม่กล้างับ นี่นี่นี่ลูกนี้ ลูกนี้ ดูพี่ชาย เดี๋ยวพี่ชายเขาจะงับแล้ว น้องชายก็มาช่วยอ่ะ มาช่วยกันงับ เป็นปลาที่กินเนื้อนะครับแต่ว่ามันได้กลิ่น ได้กลิ่นของน้ำมัน มันก็จะกิน เดี๋ยวพอมันนิ่มๆก็ กิน เอากินสิลูก กิน งับเลย เอาปุ๊บกินไปสิอิ่ม อิ่มเหมือนกันกินแล้วอิ่มเลย ไปแล้ว ให้เราดูครับ รอดูเขากินฮุบปุ๊บ นี่มีปลาลูกพวกลูกปลา ไอ้นี่ มีพวกลูกปลาหมอ นี่ลูกปลาหมอตอดปั๊บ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 เลย นี่ลูกปลาหมอเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ลูกปลาหมอตอดปั๊บปั๊บปั๊บ มาดูมาดูพี่ พี่ชายคนโตพยายามจะกิน กินกินกินได้กินเลย กินสิ บุ๊บ บุ๊บบุ๊บ บุ๊บกินเลย สามพี่น้องมารวมกันแล้ว สามพี่น้องมารวมกันแล้ว กินนะงับแล้วทีละหน่อย หากินแล้วเห็นไหมครับนะ อ้าวเดี๋ยวพอ พอปลาหมอกินนะ นะ ปลาหมอกินปลาช่อนก็จะตอด นี่เห็นไหมครับปลาหมอนะนะนะสองตัวเลยเอาหวงหวง หวง พอปลาหมอมากินเนี่ยหวง ปลาหมอก็เป็นเป็นปลากินเนื้อนะครับโดยหลัก แต่ว่าผักก็กิน ปลาหมออยู่ตรง หางของปลาช่อน ปลาหมอตอดอีกแล้ว เขาจะไม่ค่อยกลัวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรเขา นะครับ เอาเอาเริ่มหวงเริ่มหวง เริ่มหวง ปลาตัวนี้ก็อยู่ประมาณอยู่ที่ หกปีเจ็ดปีแล้วครับปลาช่อนตัวนี้ ตัวใหญ่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ซูมให้ดูใกล้ๆ เขาไม่ค่อยกลัวคน เพราะคนไม่ได้ทำอะไรเขา อ่าปลาช่อนปลาช่อนปลาเข็ง ปลาช่อนปลาเข็งอ่านะนะ อ่าปลาเข็งตอนแล้วปลาเข็งตอนแล้วเอากิน กินให้หมดกินให้หมด ปลาเข็ง อ่าปลาเข็งสองตัวหรือปลาด็อกเตอร์นะครับ แปวปลาหมอครับ อ่าปลาด็อกเตอร์กำลังกินครับ อ่า ปลาด็อกเตอร์กินปลาท่องโก๋ อ้าวบังเสาไปแล้ว <laughs> โอ้ยังกินยังกินอยู่เอาบังเสา ปลาด็อกเตอร์กำลังตอด โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ